สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะกัลยาโตใหญ่ดี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการด้านแม่และเด็กค่ะ ในช่วงเดือนสุดท้ายของการตั้งครรภ์คุณแม่หลายท่านนะคะ จะต้องจัดเตรียมกระเป๋าเพื่อไปคลอดลูกค่ะ หากคุณแม่รู้เทคนิคในการจัดเตรียมกระเป๋าไปคลอด การจัดเตรียมกระเป๋าก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ ในคลิปนี้พี่กัลจะมาบอกเทคนิคในการจัดเตรียมกระเป๋านะคะ เฉพาะสิ่งของใช้ที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ โดยพี่กัลจะแบ่งของใช้นะคะ เป็นทั้งหมด 4 โหมดค่ะ หมวดแรกนะคะก็จะเป็นของใช้ลูกน้อยค่ะ หมวดที่ 2 เป็นเอกสารสำคัญ หมวดที่ 3 เป็นเอกสารของคุณแม่ และหมวดที่ 4 เป็นเอกสารของคุณพ่อค่ะ เรามาเริ่มที่ของใช้ของลูกน้อยกันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ MamyPoko Super Premium Organic ตัวนี้เลยค่ะ ที่นุ่มอ่อนโยน ไม่ระคายเคือง ผิวลูก เพราะเป็น organic cotton ค่ะ ตัวนี้นะคะมีความบางนะคะ แต่ซึมซับได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ นอกจากนี้ค่ะรุ่นนี้ค่ะ มีขอบเอวนะคะ ที่เว้าบริเวณสะดือค่ะทำให้ไม่เสียดสีสะดือลูกนะคะ เวลาที่ใส่ค่ะ เตรียมไปเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ต่อไปค่ะเป็น MamyPoko ผ้านุ่มชุ่มชื่นค่ะ ที่มีส่วนประกอบของ cotton ธรรมชาติ และออร์แกนิกอะโลเวล่าเตรียมไปด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีชุดของลูกที่เตรียมใส่กลับบ้านวันกลับค่ะ วันที่อยู่โรงพยาบาลมีชุดของโรงพยาบาลค่ะ แต่ว่าวันที่กลับเราต้องเตรียมชุดไปให้กับลูกน้อยค่ะ ผ้าห่อตัวสำหรับลูกน้อยค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ใช้ขณะอยู่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็วันกลับได้ค่ะ และนะคะก็จะมีผ้าขนหนูหรือว่าผ้าเช็ดตัวสำหรับลูกน้อยค่ะ และเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยในการเดินทางกลับค่ะ พี่กัลก็แนะนำว่าให้คุณแม่นำคาร์ซีทนะคะ ไปด้วยค่ะ ลูกน้อยจะได้ถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ ต่อไปจะเป็นหมวดของใช้ที่เป็นเอกสารสำคัญค่ะ เอกสารสำคัญนะคะ อย่างแรกที่สำคัญมากๆค่ะ ก็คือสมุดฝากครรภ์นั่นเองค่ะ สมุดฝากครรภ์จะมีข้อมูลเกี่ยวกับอายุครรภ์นะคะ ความผิดปกติระหว่างตั้งครรภ์แล้วก็ผลเลือดของคุณแม่ คุณหมอและพยาบาลจำเป็นจะต้องรู้ข้อมูลในนั้นค่ะ แนะนำว่าให้คุณแม่พกติดตัวไว้ตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะไปทำงานหรือว่าไปท่องเที่ยวค่ะ หากมีการคลอดฉุกเฉินค่ะ เราจะได้นำไปโรงพยาบาลด้วย นอกจากนี้ค่ะ ก็จะมีเอกสารประจำตัวของคุณแม่คุณพ่อค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนของคุณแม่ คุณพ่อ บัตรประกันสุขภาพ สำเนาทะเบียนบ้านที่จะนำไปให้ลูกอยู่นะคะ หมวดที่ 3 ค่ะ เป็นหมวดของใช้ของคุณแม่ หมวดของใช้ของคุณแม่ค่ะ ก็เริ่มจากของใช้ส่วนตัวค่ะ สบู่ ยาสีฟันนะคะ ครีมบำรุงผิว ชุดชั้นในสำหรับให้นม ผ้าอนามัยสำหรับคุณแม่หลังคลอด ชุดที่คุณแม่จะต้องใส่กลับบ้าน และนะคะของใช้ของคุณพ่อค่ะ ของใช้ของคุณพ่อก็จะมีของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้านะคะ สบู่ ยาสระผม แปรงสีฟัน และหากคุณพ่อต้องการบันทึกภาพความทรงจำนะคะ แนะนำว่าให้นำกล้องนะคะ หรือโทรศัพท์มือถือในการถ่ายรูปเตรียมไปให้พร้อมค่ะอ้ออย่าลืมนะคะ อุปกรณ์สื่อสารพร้อมแล้วก็อย่าลืมสายชาร์จนะคะสำหรับนำไปชาร์จแบตให้เต็มค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปในการจัดเตรียมกระเป๋าไปคลอดสำหรับคุณแม่ค่ะ เห็นไหมคะไม่ใช่เรื่องยากค่ะ แค่นี้ค่ะ คุณแม่ก็สามารถจัดกระเป๋าเตรียมคลอดนะคะ ทั้งหมดแค่ 3 ใบนะคะนำไปคลอดค่ะพี่กัลยังมีเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการเลี้ยงดูลูกน้อยนะคะ มาฝากให้กับคุณแม่อีกนะคะ ฝากติดตามกันได้ที่แฟนเพจและ Line MamyPoko Thailand ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ